<laughs> คือหลับตากินท่านแม่
รับหนังมือเหรอ
แม่คิดอีหยังอยู่มันวะเนี่ย
ฮะ
กินข้าวโพดยังคิดอยู่บ่เนี่ย
กูก็กินยังกูก็แข้งฮะแขวมังสิยำเนาะ
โอ้ยเนาะใช่แล้วแม่
มันแรงแล้วเนี่ยแขวกูก็
แม่นบ่บ่แม่นคิดแนวอื่นบ่น่ะ
บ่
โอ้ยเนาะ
กูคนก็ถือแขวก็แข้งหาจะเรียกหาใส่ แขวเนาะ
เอาละเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ยายบอลเอ้ย ยายเนตรขึ้นอีกแล้ว เอาละเด้อ ยายบอลว่าขึ้นก็สร้างมันแล้วมันไม่ยานตก <laughs> ยายเนตร ยายเนตรขึ้นหลังคาไปสอยบักลิ้นฟ้าอีกแล้วครับท่านผู้ชมเยอะมากเลยอ้าวอุ้ยกรอบๆเลยนี่ นี่นี่นี่ นี่อุ้ยตกลงมาแตกไหม โอ้โห สดมากกรอบมากนะฮะ มาแล้วครับโอ้โห คุณอะ ออกเยอะมากนะครับ วันนี้ เอเนตจะเอาไปขายตลาดนัดนะครับ อุ้ยหักโอ้โห ไม่หักแต่ว่ามันแตก ฝักที่สองนะครับท่านผู้ชมนู่นสูงมากเลย อ่อนละทวยรวยรินนะฮะนี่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  ซูมให้ดูนะสูงมากนะฮะ นะ ตลาดนัดต้องการ ก็สั่งเรามาได้นะครับ ฝักฝักเท่าไหร่เนี่ย สิบห้านะครับสิบห้าขึ้นราคาแล้วโอ้ย โอ้ยน้อยน้อยกับโดนโอ้ยกับโดนน้อยโอ้ยน้อยโอ้ยนี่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  ครับสามฝักแล้วนะครับท่านผู้ชมอุ้ยเนาะ อยาก ให้มันไปเกิดอยู่ใกล้ๆกรุงเทพจังเลย กรุงเทพนะครับเนี่ย อันนี้ประมาณสามสิบบาทนะเนี่ยเขาไปเผาแล้วก็ตัดท่อนนะท่านผู้ชมท่อนละสิบห้าบาท ดูสิ โอ้โหเนาะ โอ้ยมาอีกแล้วนะฮะ นี่สวยมากเลยนี่มีมดแดงไต่นำนะครับสามฝักแล้วนะครับ ไปเลยเด้อ คุณนะ สูงสูงนั่นนะ ลงมาแล้ว ลงมาแล้วบิดแล้วโอ้โห ไหนล่ะ ไหนล่ะ ยังไม่เจอนะครับ โอ้ยตุบลงไปนู่นนะครับท่านผู้ชม เอเนตสอยมันตกไป ไปทางไร่คนอื่นนะฮะต้องเดินขับข้ามไปเอานะครับ เดี๋ยวเจเนตต้องปีนกำแพงนี้ไปนะฮะ นี่ ตกไปฝั่งนู้น เอาอีกแล้วท่านผู้ชม ขึ้นแล้วปิดแล้วกระซวกแล้ว อุ้ยสามฝักเลยตรงนั้น ลมก็แรงนะครับ หาค่ารถให้ลูกไปโรงเรียนนะครับเจเนต โอ้ยบิดแล้ว ลงลงมาไม่ค่ายครับไม่ได้ไม่ได้ไม้หักนะครับไม้หัก เสียบขึ้นไปไหม เสียบไป บิดหมุน โดนบิดเลย เออ มันไม่ถูกไม่ถูกฝักมันเนี่ย ท่านผู้ชม สี่ฝักแล้วฮะ สี่ฝักก็หกสิบบาทแล้วนะ <laughs> ส่วนทางด้านนี้แม่ก็เก็บผักมะระนะครับไปขายแม่ก็อยากได้ตังค์กับเขานะเนี่ย
เก็บให้อีเน่กูเอาดอก
โอ้โห เก็บขายช่วยลูกนะครับใบมะระนะครับแม่ก็
หน่วยมันตัว
เอาหน่วยไปขายด้วยเหรอแม่
อือหน่วย
มะระขี้นกนะครับท่านผู้ชม
ร้านเก็บต้องหลายกูมันใส่บาทเบิดวะ
แม่เก็บใส่บาตรหมดแล้วนะครับแม่ไว้ให้ลูกขายเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ลูกมันนี่ลูกสุกมัน เห็นไหม
โอ้
เป็นแบบนี้เลยนะฮะ
โอ้ยมันเงยบ่ขึ้น
ไม่ต้องเฮ็ดดอกแม่ออกมา ปล่อยมันเถอะไหนดู
นี่
โอ้โหนี่ลูกมะระขี้นกนะครับแม่ก็เก็บสะสมมาให้ลูกขายนะครับ ดูสิ แม่ปลูกไว้นี่ ผักสวนครัวรั้วกินได้จริงๆนะครับท่านผู้ชมสวนแม่นี่โอ้ยเนาะ
เขาท่านเดียวจะหันแล้วเสียงจังหน่อยหน่อยดูบุญ
บักฮุงกับพุ่นนะดกดกท่านผู้ชม ลูกยอก็ขายนะฮะท่านผู้ชมลูกยอเยอะมากเลยนี่ นี่
บ้านนี่เป็นย่อยย่อยย่อยนี่กูเก็บไว้จน
นี่ บักยอขาย โลเท่าไหร่แม่
จังกูเคยขาย
ยี่สิบบ่
บ่เคยขายกูอยากเอาไปกินโลด
โอ้แม่ให้ฟรีนะครับยอ
โอ้ยต้องหมดเด็ก
<laughs> หมดแดงขั้นนี้ทำไม เฮ้ยหมดแดงออกมา
หายังก็ไม่ได้หาดี
หมดหลายหมดหลายเกือบกบใส่โอ้ยเนาะ ไปไปอย่าดื้ออย่าดื้อ นี่นะครับยอเรานะฮะลูกยอเป็นตลอดปีเลยเนี่ยลูกอันเนี้ย
บ่ตีบ่กัด
นะ หมดปีหมดชาติเลยนะใครสนใจนะ นะ
ผู้ใดสิยาก
เอาไปตำขายแถวกรุงเทพนะคนอยู่กรุงเทพได้ยินไหมหูเนี่ย พูดดับบักลิ้นฟ้าเราอีกต้นนึงนะครับท่านผู้ชมป๊อด หน่วยองค์โตงเองเต้อยู่นะ ไอ้ต้นนู้นก็ใหญ่เนตรขึ้นอยู่นะยังไม่ลงเลยครับ ดกมากเลยต้นนู้นนะฮะ เนเนตกะว่าจะเอาให้ได้ร้อยบาทนะครับวันนี้ แม่ก็จะช่วยลูก สะสมนะครับ ให้ได้ร้อยให้ได้สิบนะครับ นี่แหละแม่เออคนนี้ เอ
ไปใส่ถุงให้เขา
อเนาะ ให้ถุงให้เขาเดี๋ยวเบิ่งแน่ท่านผู้ชมเบิ่งแน่ บักกันมะละนะครับ
มันละสู
มนกับไปงูตอดแต่เนาะ
อืม ใส่ใส่ใส่
อ่า
น้อยเดียว
หลังก็เงยไม่ขึ้นนะครับแต่ก็ดื้อจังนะครับคุณยายเนี่ย พอแล้วพอแล้ว
เจ้าละพูดมาถูมัน
คุณน่ะ โอ้นี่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 ท่านผู้ชมดูนี่ ปลาเถอะมะละนะครับ นี่ มะละขี้นกของแท้เลยนะครับขมล้านเปอร์เซ็นต์
บ่ผม
ถ้าไม่ขมนี่ก็นะครับเราก็คืนเงินนะครับ
จะไปต้มเปีย
กินดิบเลย
ต้มเปีย